โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดาวิดคาเฟ่กับไปท็อปท็อปผ่านห้องหาเอง
นี่ครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปลองขับนะครับ BYD Seal นะครับ เราได้ขับ Performance เลยนะครับ รอบแรก
ใช่ใช่
แล้วก็เราจะขับไปที่เขาใหญ่กันนะครับ
ต้องบอกก่อนมันมี 3 รุ่น Performance Premium
แล้วก็ Dynamic เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า
แล้วก็ เดี๋ยวไป ลองขับกันว่าเขาออกกันแล้ว ไป ตามมา
ก็เดี๋ยวจะพามาดูภายในกันนะฮะ
อืม
นี่ก็ ดีไซน์เรื่องของภายใน อันนี้คือเขาแบบว่าดีไซน์แบบ ocean นะ มหาสมุทรอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะมีความอ่อนช้อย ก็ถ้าดูก็คือ อันนี้material จริงๆดีมากเลยนะอันนี้ก็คือจะเป็นหนังเนาะ ถ้าเกิดเป็นตัว premium กับเป็นตัว performance น่ะก็จะได้เป็นหนังแท้เลย ก็คือได้เบาะหนังแท้ ได้พวงมาลัยหนังแท้
อ๋อหนังแท้เลยเหรอ
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเราตัว premium เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ
ใช่
Dynamic เนี่ยจะเป็นหนังเทียม นี่Alcantara นะครับทุกคน ลำโพงระบบลำโพงเป็น Dynaudio นะครับ ก็คือจะเป็นลำโพง 12 ตัว มีเส้นตัดโครเมียม อันนี้ก็เป็นหนังเนี่ยนุ่มมากเลย อันนี้หนังนุ่มมือ ต่อมาก็จะเป็นนี่เป็นกระจกมอง ซึ่งอันเนี้ยก็คือ จะมีไฟมาให้ด้วย อันนี้ก็รู้สึกว่าดีไซน์ modern มีที่หนีบบัตรนี่แล้วก็สิ่งที่อันเนี้ยก็รู้สึกประทับใจส่วนตัวก็คือว่า เป็นแท่นชาร์จ wireless นะ แต่ว่าก็คือเป็น 2 เครื่อง ปกติเราจะเห็นแต่แค่ชาร์จเครื่องเดียวเนาะอันนี้คือชาร์จได้ 2 เครื่องเลย
แล้วมันเปิดปิดได้ด้วยนะ
เผื่อบางคนก็คืออยากจะวางมือถือ แต่ว่าเอ้ยไม่อยากชาร์จ
ใช่
ก็ตั้งเปิดปิดได้เลย
ใช่
นี่ก็คือ
อ่ะปิดขวาปิดขวา เราไม่ได้ใช้
ปิดทางขวาทางขวาก็หยุดชาร์จ เปิดทางขวา ทางขวาก็เริ่มชาร์จ นี่ด้านล่างก็จะเป็น ที่ใส่ของด้านล่าง รถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะมีช่องตรงนี้มานะเหมือนเป็น2ชั้นนะ
ใช่เพราะ
ซึ่งอันเนี้ย ก็จะเป็นที่เสียบ USB ก็จะเป็น Type C 1 ช่อง SD card 1 ช่อง แล้วก็เป็น Type A 1 ช่อง แต่ว่าถ้าใครจะใช้ Apple CarPlay อ่ะ จะต้องเสียบกับ Type A เท่านั้นนะ
กูมองว่ารถยุคนี้แล้วอ่ะรถผลิตปี 2023 อ่ะ มันไม่ควรที่จะเป็นเสียบ Type A หรือต้องเสียบสายอ่ะ
ถ้าเป็น Android Auto จะเป็น Wireless
ใช่แต่ถ้าเป็น iOS
ถ้าเป็น Apple CarPlay
เสียบสายเท่านั้นบลูทูธได้หรือเปล่า
คิดว่าส่วนตัวจะเป็นเรื่องของ license ที่ต้องจ่ายให้ Apple หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่มันมีเรื่องนั้นอยู่
ใช่ ก็คือแบบเสียบสายก็น่าจะถูกหน่อยมั้งแต่ถ้าเกิดว่าไร้สายจะต้องแพงขึ้น เดี๋ยวพามาดูสิ่งที่ชอบในคันนี้ดีกว่า ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากก็คือ แอร์ของคันนี้เป็นแอร์แบบที่ต้องปรับในจอ ซึ่งอาจจะบอกว่าทำไมถึงชอบแอร์ปรับในจอ เพราะว่าแอร์ปรับในจอของตัวเนี้ยมันฉลาดมาก นี่นะ ปกติเราก็จะต้องปรับอย่างนี้ใช่ไหม แต่แอร์ปรับในจอของตัวเนี้ยมันสามารถเลือกโหมดได้ทุกคน
เหมือนแอร์บ้านเลยว่ะ
เนี่ย
สวิงด้วย
ก็คือให้มันสวิงไปเรื่อยๆก็ได้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราตั้งได้หมด ฝั่งซ้ายเราตั้งให้มันสวิง หรือจะตั้งให้มันฟรี ฟรีก็คือปรับเองได้ หรือว่าเราจะตั้งให้มันโฟกัส ก็คือจะเลือกแค่เรา โฟกัสไปที่ที่เดียวเราไม่ต้องมานั่งแต่ละอันตั้งแต่ละอัน หรือว่าจะเป็น avoid avoid ก็คือหนีเผื่อเราหนาวแล้วก็ตั้งให้มันหนีได้
อืม
อันเนี้ยก็คือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากการที่แอร์มันปรับในจอได้สูงสุดจริงๆรู้สึกว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ชอบมากประทับใจมากในรถคันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเอ้ยเนี่ยไอใบมันก็ขยับอยู่ คือรถคันนี้ใช้ประโยชน์จากการที่ปรับแอร์ในจอมีมอเตอร์ได้ดีมาก
คือแอร์อย่างเงี้ย ไม่เคยเจอบนรถคันไหนมาก่อนนี่เป็นรถคันแรกที่เป็นแอร์แบบสวิงได้เชี่ยกูแบบขึ้นรถมาแล้วแบบเฮ้ย เชี่ยเหมือนแอร์บ้านกูเลยอะสวิงได้ด้วย
เออเออเออ
แล้วมันก็สวิงจริงๆอ่ะเนี่ยมันก็สวิงอยู่เนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ดิ
อืม เนี่ย ทุกคนดู รู้สึกว่าเอ้ยทำไมทำดีจัง
แอร์สวิงแอร์สวิงคันไหนมีช่วยเม้นต์มาหน่อยนะว่ามีคันไหนที่เขาเป็นแอร์สวิงบ้างไม่เคยเห็นจริงๆอันนี้ส่วนตัวไม่เคยเห็นว่าเป็นแอร์สวิงได้ แล้วก็ปรับเอง
แล้วก็ฟังก์ชันที่ถูกใจคนไทยนะครับ นี่เป็นเบาะที่มีพัดลม
ตูดเย็นตูดร้อน
นี่ตูดเย็นได้
อันนี้ส่วนตัวไม่ว้าวเพราะว่า ก็เจอกับหลายรุ่น
มีอยู่แล้วรถทั่วไปมีแต่ว่าคันนี้
ใช่
เย็นเร็วมากเบาะเย็นเร็วมาก
ใช่ เย็นไวแต่อุ่นช้า แต่พออุ่นปั๊บแม่งอุ่นยิบหาย
ซึ่งเอาจริงๆก็เบาะอุ่นก็อ่ะหน้าหนาวบ้างนะใช้หน้าหนาวอาจจะมีโอกาสบ้าง
เหรอประเทศไทยเรามันจะมีหน้าหนาวหรือว่ากูถามจริงก็ไม่เห็นแต่ฝนกับร้อนฝนกับร้อน
แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าก็เอาสเปคต่างประเทศมาเนาะมันก็เลยแบบมีเบาะอุ่นมาด้วย
นี่ดูตรงนี้เดี๋ยวเนี่ยให้ขั
มีทำอากาศอุ่นมา
บรถหิมะตกเนี่ย
มีโหมดแบบหิมะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอันนึงที่รู้สึกว่าอันนี้ก็ล้ำหน้าก็คือเป็นระบบกรองอากาศที่มีทั้งไอออนนะ มีกรองแบบไอออนแล้วก็มีแบบ PM 2.5 ด้วย ปลอดภัยแน่นอนอยู่รถคันนี้เหมือนค่ายสักค่ายหนึ่งนะยี่ห้อตัวทีหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อหลังคาก็เหมือนยี่ห้อตัวที
โอเคอันนี้พูดถึงเรื่องหลังคานะก็คือว่าเรื่องทัศนวิสัยของรถคันนี้รู้สึกว่ากระจกมองหน้าเนี่ยแคบไปหน่อยเดี๋ยวหาให้ดู เนี่ยรู้สึกว่า กระจกช่วงนี้มันจะสั้นและแคบไปนิดนึง
อืม
แต่ว่าเรื่องของกระจกมองข้าง หรือว่าเป็น panoramic เนี่ยตรงเนี้ย glass roof เนี่ยก็รู้สึกว่าอันนี้ก็คือโปร่งดีตัวกระจกหลังคาเนี่ยเป็นแบบเคลือบ silver ion มาด้วยก็คือมันจะสะท้อนความร้อนได้ดีขึ้นไม่ต้องกังวลเรื่องร้อนเมื่อกี้ลองเอามืออังๆดูตอนแดดอะตอนมีแดดอะก็อุ่นประมาณนึงนะไม่ได้รู้สึกถึงรังสีความร้อนที่แบบแผ่ลงหัวหรือแอร์มันหนาวด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ย
สี แอร์เราน่าจะเย็นแหละ
ไม่ได้ร้อนเบาะก็เย็นแอร์ก็เย็นหลังคาก็กัน แผงตรงเนี้ยเป็นเหมือนลาย Kevlar เลย
เอาเหรอเออเทสลา
ใช่เป็นลาย Kevlar เงาเวบ
แม่งสวยมากแต่พอมาคันนี้ปั๊บ
นี่กลายเป็น
สีเงิน
พลาสติกเงินเงินด้านๆอย่างนี้
เงิน เข้มๆแต่อันนี้โอเคนะดีที่ตรงไหนหรือป่ะมันไม่ใช่เป็น piano black ถ้าเป็น piano black เนี่ยมันจะเป็นรอยเล็บแมวส่วนตัวคือไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนไม่ชอบเป็น piano black เลยเพราะว่ามันทำให้มันดูหรูก็จริง แต่ในใช้งานจริงมันไม่ได้ดูหรูเหมือนตามที่เขาประกาศเหมือนตามที่เขาพูดอ่ะ คือใช้งานจริงอ่ะมันเป็นรอยเว้ย
อันเนี้ยสิ่งที่ชอบก็คือหัวเกียร์นะ มันเหมือนรถหรูๆนะที่หัวเกียร์มันจะน้อยๆอ่ะเหลือแค่เนี้ย แล้วก็แบบปรับเอาอาจจะแบบมันก็เล็กไปนิดนึงว่ะอันนี้ก็ยังแบบยังไม่ชินนะยังไม่ชิน
คันนี้เนี่ย ไม่ชอบเลยเปลี่ยนโหมด เนี่ยดู อันนี้เปิด volume ไอ้ที่นี่เปลี่ยนโหมดคือแค่ดันปุ๊บไปแม่งเข้าสปอร์ตดันปุ๊บลงมา eco ดันปุ๊บเป็น normal มันไม่ควรเป็นปุ่มลูกกลิ้งอย่างเงี้ย
มันปรับไปเรื่อยเลยอ่ะมันไหลไปเรื่อยเลยอ่ะพอเราถ้าขับรถแล้วเราต้องมานั่งเลื่อนให้มันตรงโหมดอ่ะเนาะมันก็อาจจะแบบนิ้วเรามันก็เลยไปเลยมาเนาะ
ใช่ มันคือเอาง่ายว่ามันต้องละสายตามานั่งจ้องไอ้ตรงโหมดเนี้ยว่าแบบเอ้ยอยู่โหมดไหนเอ้ยโหมดนี้นะโหมดนั้นนะ
อันนี้ขอเสริมอย่างหนึ่งนะครับหัวข้อของเรื่องระบบในจอเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้หัวข้อมันงงมาก
อืม
อย่างเนี้ยนะพันหัวข้ออินเทอร์เน็ต
อืม
แต่หัวข้ออินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีบลูทูธอยู่ในนี้มันคือการเชื่อมต่อนั่นแหละ หรือแบบว่าหัวข้อ vehicle setting ใช่ไหมSmart Chassis ก็คือน่าจะเป็น chassis รถเนาะแต่หัวข้อ
อืม
Smart Chassis เนี่ยดันมี Comfort Parking มาด้วย ดันมี Brake Assist มาด้วย อะไรอย่างเงี้ย
มันกับมัน mix รวมๆกันปะ
เลย มันงงๆหรือหัวข้อ greeting พบปะ ก็คือ seat greeting ก็คือโอเคเวลาเราเข้ารถเบาะมันจะถอยเนาะ
อ่า
กับ auto wiper ก็คือปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ก็อยู่ในหัวข้อ greeting เหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาจัดเรียงหัวข้อแปลกๆอ่ะ
แล้วก็อันนี้นะครับเป็นแมปภายในตัวรถนะครับก็คือเราสามารถแชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือเรานะครับแล้วก็ให้สามารถรถมีอินเทอร์เน็ตก็ได้ นี่นะครับอันนี้เป็นแก้วเตี้ยเนาะแก้วเล็กนี่ที่วางแก้วนะถ้าวางขวดน้ำก็จะสูงประมาณนี้ แต่ว่าชนมือไม่ค่อยดีเนาะนี่ กดลงไปได
เออพอดี้เลย
โอ้โห ล้ำว่ะ
กดกลับดูเด้งเด้งเด้ง
กดกลับ <laughs>
น่ารัก
เนี่ยกดเข้าไปได้นี่ดูนี่
เออ
อันนี้นะนี่กดให้ดู นี่อันนี้กดกลับขึ้นมา
เออ
หลังจากลองขับ performance มาแล้วอันนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ เราขับมาระยะทางไกลเนาะ ประมาณ100โลประมาณเกือบ 100โลอยากให้พูดถึงเรื่องของ
100โล 100 โล
performance คันนี้ก่อนอย่างแรกที่อยากจะพูดคือเรื่องของโหมดการขับขี่คันนี้มีทั้งหมด3โหมด feeling ของแต่ละโหมดเนี่ยมันแตกต่างกันหมดทุกโหมดเลยนะ Eco ก็จะแบบไปแบบสบายๆไหลๆเรื่อยๆค่อยๆไปกดคันเร่งก็แบบเบาๆตัว normal เนี่ยคือมันจะแบบเปลี่ยน feel ได้สมมติเรากดคันเร่งเยอะมันก็จะพุ่ง หรือว่าถ้าเราแบบไม่ได้กดคันเร่งก็เบาๆเนี่ยค่อยๆไหลๆแต่สปอร์ตเนี่ย เป็นไง
สุดสุดสุด
โอ้พอกดสปอร์ตปุ๊บปุ๊บหัวกระแทกมันแรงมากอ่ะรถคันนี้มอเตอร์หน้าหลังรวมกันนะแรงม้าได้530แรงม้าแรงบิด 670 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 3.8 วินาที
มีแบตอยู่ข้างหลังกระโปรงเลยนะ ให้คนที่โดนทิ้งฝุ่นไปอ่ะเห็น
อันนี้เขาพูดถึงแค่โหมดสปอร์ตละกัน เพราะว่า normal กับ eco มันก็แบบรถขับธรรมดา คือโหมดสปอร์ตกดไปแบบปื๊ดคือมันพุ่งแบบเชี่ยตกใจอ่ะ พุ่งแบบตกใจมาก คือรถนี้เป็นรถที่อัตราเร่งดี โอเค เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าล้วน อัตราเร่งมันดีอยู่แล้ว คันนี้จะแตกต่างจากอีก 2 รุ่นเนาะ อีก 2 รุ่นจะเป็นธรรมดา แต่คันนี้คือไอ้นี่ FSD FSD คืออะไรท็อป
FSD ก็คือ Frequency Selective Damping ก็คือว่าจะปรับช่วงล่างตามการขับขี่ จะเป็นวาล์วที่ปรับน้ำมันในกระบอกโช้คเพื่อให้ความนิ่มแข็ง
เนี่ยมันไม่ใช่ไฟฟ้านะ แต่มันสามารถจ่ายน้ำมันเข้ากระบอกโช้คแบบปรับแข็งอ่อนได้ เมื่อกี้เราลองโยกกันที่ประมาณเท่าไหร่
140 150
140 150เราโยกกันดู คือรถคันนี้เป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างที่จะ firm ประมาณหนึ่งเลย เรียกได้ว่าแบบก็ดีอ่ะ ก็ดีเลยแหละ คือแบบ
ดี
มันแน่นอ่ะ แล้วคือพอมันแน่น พอช่วงล่างเสร็จมันก็จะตามมาที่พวงมาลัย พอมันแน่นมันเกาะถนนพวงมาลัยอ่ะ คือมันปรับได้ 2 อย่างเนาะ comfort กับสปอร์ต ถ้าเป็น comfort มันก็จะสบายๆหน่อย พอเป็นสปอร์ตปั๊บมันตึงมือขึ้นละ พอมันตึงมือทำให้การขับขี่อ่ะ มันรู้สึกว่ามันกระชับ มันคมใช่
สำหรับคนนั่งนี่คือรู้สึกว่าไว้ใจได้เลยนะ แบบว่าเอ้ยไม่มีปัญหาเลยอะตอนที่ไอ้บายโยกก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันเอาอยู่อะ
ใช่ คือโยกหนักอะ
หนักมาก
โยกลั่นอะ
ขับเหี้ยเอาจริงๆเราก็ปลอดภัยนะครับ ไม่ได้อะไร
ขอสรุปพวงมาลัยให้นิดนึง เป็นพวงมาลัยที่คมแล้วก็แม่น ระยะฟรีของเขาแทบจะไม่มี เป็นพวงมาลัยที่ชอบมาก พูดตรงชอบพวงมาลัยนี้ การขับขี่ของรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ช่วงล่างพวงมาลัยเป็นรถที่ขับสนุก ขับมัน หรือจะให้เป็นรถขับสบายก็ได้
เออสบายสบายสบาย
อันนี้จบเรื่องของ performance การขับขี่ แก้ไขช่วงล่างนะครับ เพิ่มเติมนิดนึง พูดถึงเรื่องช่วงล่างเนี่ย มันมีอาการแบบถ้าในระยะที่เร็วๆนะ เข้าโค้งกับความเร็วเนี่ย มันจะมีอาการย้วยนิดนึง สังเกตปะแบบว่าพออย่างเงี้ย แล้วคือถ้าแบบถ้าในความเร็วกว่านั้น หรือว่าเข้าโค้งกว่านั้นน่ะ คิดว่าน่าจะมีอาการเยอะเลยแหละ ซึ่งมันย้วยนิดนึง แต่ถ้าในความเร็วปกติ ที่ไม่ได้ซิ่ง โอเค อันนั้นมันรับได้ มันรับอยู่
ตอนเช้านะครับเราขับกันมาถึงเขาใหญ่เลยนะ แต่ตอนนี้บ่ายแล้วฝนตก อันนี้เดี๋ยวจะพามาชมภายนอกกันก่อนนะว่าภายนอกเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้นะครับ BYD Seal เขาจะมีการออกแบบที่เป็น Ocean Aesthetic มหาสมุทรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ตั้งแต่น้อง dolphin ละนั่นก็คือเป็น seal seal เป็นน้องแมวน้ำ อันนี้ครับจะเป็นไฟแบบ W floating ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น daytime นะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นไฟอย่างนี้เลย เป็น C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  ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ดีไซน์นี่ตรงนี้มันจะตัดมารับก็คือมันจะลู่ลมมาก และช่องตรงนี้ที่ข้างๆ daytime นะทุกคน มันเป็นช่องลมที่ให้ลมผ่านได้จริงนะ รีดเพื่อให้อากาศผ่านได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ช่องปลอม แต่ถามว่าช่องปลอมมีไหมก็มีตรงข้างไฟหน้า มันเป็นดีไซน์เนี่ยเหมือนจะเป็นช่องเข้าไปแต่ก็ไม่ใช่ แต่ว่าอันนี้ให้ดูดีไซน์โดยรวมก่อนว่าด้านหน้าก็จะโฉบเฉี่ยวประมาณนี้ครับ ก็มาดูกระโปรงหน้ากันแหว ห้องเครื่องเอ้ยไม่ใช่นี่อันนี้ก็คือจะเป็นช่องเก็บของอันนี้ก็จะเป็นเติมน้ำฉีดที่ปัดน้ำฝนนะตรงนี้นี่ก็คือ ช่องเก็บของนี่ เนี่ยก็คือขนาดประมาณ50ลิตรดูแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้แบบนานๆครั้งเพราะว่า ในไอตัวกุญแจก็ไม่มีปุ่มให้เปิดกระโปรงจะต้องแบบไปโยกใต้รถเอาเองมันก็เลยน่าคงต้องแบบเก็บพวกสายชาร์จฉุกเฉินที่นานๆใช้ทีก็น่าจะเหมาะสม อันนี้ก็คือเป็นน้ำมันเบรกตรงนี้โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่าก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเขาเป็นซีดานเนาะแต่เขาเป็นซีดานแบบ D segment เลย D segment ถ้าคู่แข่งโดยตรงของเขาจริงๆก็คือจะเป็นตัว Accord Camry ด้วยราคาด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าคู่แข่งจะเป็น Tesla Model 3 ทันที Tesla Model 3 เนี่ยจริงๆอ่ะแอบแคบเล็กกว่านะสั้นกว่าและแคบกว่า byd Seal นะหลักประมาณแบบ100มิลลิเมตรอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยก็คือเขาอะไซส์โมเดล3เลยหูกระจกที่มองด้านข้างนี่เป็นหูกระจกทรงหยดน้ำเพื่อให้แบบว่าอากาศไหลได้ดีขึ้นอันนี้ก็จะเป็น NFC ด้วยนะถ้าเกิดเป็นบัตรก็คือแตะ NFC ตรงนี้ แตะปุ๊บเสร็จปลดล็อกได้อันนี้ก็คือเป็น Panoramic Glass Roof คันนี้ไม่ร้อนเพราะว่าเขามีการเคลือบ Silver Ion ไว้ทำให้เวลาที่มันตากแดดเนี่ยมันอมความร้อนน้อยลงควรจะติดฟิล์มอยู่ดีอันนี้รถ test ก็ติดไว้40เหมือนกันแต่ว่าพี่ที่เป็น instructor ก็บอกนะว่าเอ้ยจริงๆเดิมๆเนี่ยกระจกมันจะเหมือนกับใส่ฟิล์มมีความเข้มประมาณเหมือนฟิล์ม60ถามว่ามันก็ยังได้ความโปร่งอยู่ดีนะมือจับก็คือจะเป็นมือจับที่พับหดเก็บเข้าไปได้เพื่อเพิ่ม aerodynamic ล็อกรถล็อกรถ นี่อันนี้ส่วนตัวนะคือมันจะเหมือนแมวน้ำใช่ไหมแต่ว่าส่วนตัวมองมันเหมือนคล้ายฉลามอ่ะมันจะมีความดุดันมันมีความแบบว่าแหลมสปอร์ตอันนี้มันรู้สึกรถมันเท่กว่านั้นอ่ะอันนี้เหมือนจริงๆมันจะต้องเป็นช่องแบบระบายอากาศให้เป็นรถเครื่องยนต์แต่อันเนี้ยก็คือตกแต่งมาเป็น BYD Design ต่อมาเป็นเรื่องของล้อนะครับก็คืออันเนี้ยเป็นล้อแม็กนะครับขนาด19นิ้วนะครับก็จะเป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตนี้เลยซึ่งดีไซน์นี้นะก็จะได้เป็นตัว premium กับตัว Performance ที่จะได้ลายนี้ถ้าเป็นตัว Dynamic จะเป็นแม็กอีกลายหนึ่งเดี๋ยวจะมี insert ให้ดูอย่างที่จะตามมาก็คือว่าจานเบรกของตัว premium กับ Performance เนี่ยมันจะเป็นจานเจาะรูหมายความว่าก็คือจะสามารถทนกับความร้อนระบายความร้อนได้ดีขึ้นเบรกติดต่อกันได้นานขึ้นมากกว่าตัว Dynamic นั่นเองแต่เพิ่งสังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกนะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นตัวโครงใหม่จริงๆแต่อันนี้ก็คือติดเพิ่มเป็นฝาเพื่อเพิ่ม aerodynamic โอเคอันนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จนะนี่ ปกติทั่วไปก็มี V2L ต่อออกมาเป็นแบบใช้ ไฟฟ้ากับอะไรก็ได้ที่เรามี แบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นตัวรุ่นของ premium กับตัวของ Performance เนี่ยจะเป็น 82.56 กิโลวัตต์อาวอันนี้ก็คือจะเป็นความจุแต่ว่าถ้าเกิดตัว Dynamic ก็จะเป็น 61.44 กิโลวัตต์อาวก็จะหายไปหน่อยนึงส่วนถ้าตัว premium ที่ขึ้นมาเป็นตรงกลางจะได้เยอะที่สุดเลยเพราะว่าก็คือเป็น 650 กิโลเมตรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวท็อปอย่าง Performance เนี่ยระยะทางก็จะลดไปนิดนึงเป็น 580 กิโลเมตรเรื่องอัตราเร่งนะครับของตัว Performance เนี่ยดีที่สุดก็คือ0ถึง100แค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดูแบตด้านหลังกันก็ได้นะครับว่า มันจะมี 3.8V เขียนอยู่ข้างหลังด้วย นี่คือเปิดไว้เพื่อทิ้งให้คนที่อยู่ข้างหลังได้เห็น อันนี้นะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแนวยาวเลย จะเป็นเหมือนเกล็ดอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็คือสวย กดล็อก เป็นไฟ sequential แน่นอนอยู่แล้ว ตอนกลางคืนสวยมากแน่นอน ขอพูดอย่างหนึ่งเลยก็คือ เมื่อก่อนมันจะเป็น Build Your Dream เนาะ Build Your Dream เดี๋ยวนี้เป็น BYD เท่ๆอย่างนี้แล้วเฮ้ยซึ่งผมชอบกว่านะ เพราะว่าคำว่า Build Your Dream ผมรู้สึกมันเยอะไปนิดนึง อันนี้ที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ diffuser นี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้มาเท่ๆนะ มันก็คือมามีเพื่อทำให้การไล่อากาศของด้านล่างเนี่ย มันไหล smooth มากขึ้นทำให้รถคันนี้ aerodynamic ดียิ่งขึ้น ค่า CD ของรถคันนี้คือ 0.219 ไม่ธรรมดาเลย นี่คือลู่ลมมากๆจำจากด้านหน้าได้ไหมครับ ที่เป็นช่องลมปลอม อันนี้ก็ตามมาถึงข้างหลังครับ นี่มันไม่ไปไหนเลยใช่มันเป็นดีไซน์ มันเป็นดีไซน์ ถามว่า BM Series 3 ก็อย่างนี้หรือเปล่า ก็ใช่ แต่ถามว่าสวยไหมสวยอยู่ดี กล้องครับ นี่ เช็ดให้น้องหน่อย เดี๋ยวมาดูกระโปรงท้ายกันดีกว่า ไฟฟ้านะครับทุกคน นี่คือกระโปรงท้ายไฟฟ้านะก็เหมาะสมกับ segment นี่ จะเป็นเรียกว่าความจุก็ 400 ลิตร นี่มีเปิดด้านล่างได้อีกหน่อย นี่ได้อีกหน่อยนึง เพราะว่าเขาเป็นรถไฟฟ้าเนาะเขาก็จะแบบว่ามีหลุมลงไป ซึ่ง เห็นอย่างเงี้ยก็รู้เลยว่าไม่มียางอะไหล่แน่นอน เพราะว่ามันเป็นชุดซ่อมยาง <laughs> แต่ว่านี่ก็คือช่องเก็บของได้ หลังจากที่ Exterior จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามา test drive กัน เนี่ยเดี๋ยวจะ test drive แบบนั้นน่ะ วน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 กันอยู่อย่างนั้น ตรงนู้น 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 เดี๋ยวดูตัว test drive กันครับว่าตัว performance เนี่ยเป็นยังไง
การทดลองตัว iTAC คือเราต้องการให้รถคันนี้เสียอาการทันที หรือมีการจ่ายกำลังที่ล้อที่มันไม่เท่ากัน
อืม
แล้วจะดูว่าระบบเนี้ยเขาจะตัดกำลังยังไงผมตั้งวงล้อปึ๊บแล้วผมก็ เนี่ยครับเขาตัดแล้ว มันก็จะไม่เกินแล้วครับใช่เขาตัดเลยเนี่ยตัดจนแทบจะหายไปเลยครับ
อ๋อมันตัดเลย
อันนี้คือไม่ต้องเหยียบเบรก
เนี่ยครับ นี่ผมเหยียบคันเร่ง100% ครับ
เหยียบ
อืม
ไม่ได้แตะเบรกเลยครับ ไม่ได้ยกคันเร่งคือเหยียบจน
อืม
สุดพื้นไปเลย ไปจากจุด A ไปจุด B ครับ
อืม
วางก็ใช้เวลาตัวเองคิดว่ามันน่าจะไปประมาณไหนครับจริงๆประมาณนี้ครับสวยเลย คุมคันเร่งได้ไม่ต้องใช้เบรกเยอะครับตัดเข้ามาอันนี้ลึกครับ
อืม
ถ้าอันนี้เราเข้าไม่ดีมันจะบานทันทีครับ
กินหญ้า
อืม
ใช่ครับเมื่อวานกิน AC 5 คนครับ
อืม
ใช่แล้วผมอยู่ในนั้นทุกรอบครับอันนี้ก็จะเป็นอัตราเร่งก็คือกระแทกไปเลยครับปึ้ง แล้วจริงๆตรงเนี้ยพี่ก็มากระทืบเบรก ABS ได้เลยครับแต่ผมขอ save ไว้ชะลอเอา สายก่อนนะครับ เนี่ยพอพี่ยกเบรกปุ๊บมันจะหลุดเลย
อ๋อเราต้องปล่อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับย่ำไปเลยครับเดี๋ยวเขาตัดเองเนี่ยหมุนนิดนึงก่อนหมุนนิดนึงก่อนไปหนึ่งสองเติม
นี่นะ
เติมเลยครับเติมเติมเลยครับเติมเลยแค่นี้เองครับเติมเลยเติมไปเติม
อ๋อ อ๋อ
มอเตอร์ไฟฟ้าไม่เหมือนเครื่องยนต์ตรงที่มันสามารถจ่ายกำลังไฟเพื่อส่งกำลังให้กับล้อสี่ล้อแยกกันได้
ครับ
มันก็เลยฉลาดกว่านั่นเอง
เอ้ยดีไหม
ช่วงนี้
performance
โอ้ย iTAC โคตรดีเลยอะ
เฮ้ย iTAC มันฉลาดดีนะเหยียบมิดคันเร่งรถมันปรับให้เองเลยอ่ะ
ข้อระวังของรถ ตัว Seal ตัว Performance นะ ต้องระวังเรื่องของการขับขี่มากๆ รถเขาแรงขับดีๆนะทุกคน
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปขับตัว
เดี๋ยว
premium กันต่อ
ใช่เดี๋ยวเราไปขับตัว premium แล้วเดี๋ยวขากลับให้ท็อปขับตัว Dynamic
Dynamic
โอเค ไป premium ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งกันอยู่ในตัว premium แล้วนะซึ่งตัว premium เนี่ยแรงม้าเขาก็จะน้อยลงมาหน่อยก็จะเป็น312แรงม้าก็แรงอยู่ดี
มันใช้คำว่าหน่อยเหรอ จาก500 กว่า
<laughs> 500 530เหลือ312ก็โอ้หายไปเกือบ200ม้า
เออ แรงบิด
แรงบิดตอนนี้จะเป็น360นิวตันเมตรซึ่ง312แรงม้าพูดก็พูดก็เยอะอยู่ดีเนาะพอมานั่งคันนี้เนี่ยสิ่งที่ต่างไปก็คืออันนี้ระยะทางเขาจะเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเป็น 680กิโลเมตรแต่มาตรฐาน
อืม อืม
NEDC นะ
NEC
ต้องตาไว้นิดนึงอันนี้ก็คือฟังก์ชัน option ภายในก็จะเหมือนกับตัวperformance ทุกอย่างเลย
อืม
ตัว performance ก็จะมีแค่เรื่องช่วงล่างที่ดีกว่าแล้วก็เรื่องมอเตอร์ที่แรงขึ้นจะไม่มีสีฟ้านะเพราะสีฟ้าเป็นแค่ตัว performance
ตอนนี้ ฝนตกหนัก เก็บเสียงจากหลังคาถือว่าทำได้ดี
อันนี้ขนาดเป็นกระจก
ได้ ยินแค่ข้างหน้า
ใช่
ได้ยินข้างหน้าแต่หลังคาเนี่ย ไม่ค่อย
เอ้ยเสริมเรื่องเก็บเสียงเมื่อกี้นิดนึงก็คือว่าคันนี้กระจกด้านหน้าเป็นกระจก2ชั้นนะคือเป็นกระจกที่ไว้กันเสียงโดยเฉพาะเลยได้ทุกรุ่นเลยนะทั้ง3รุ่นย่อยได้หมดเลย
เออ ถ้าเทียบ premium กับตัว Performance อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะ คืออัตราเร่งมันต่างกันลิบลับอะโอเค มันขับ 2 หลังกับขับ 4 ทุกโหมดเลย Comfort ก็ต่าง Eco ก็ต่าง Sport ก็ต่าง
premium ตัว Dynamic เริ่มต้นนะกับ premium มันจะขับ2นะแล้วก็ Performance น่ะก็จะขับ4
อืม อีกอย่างหนึ่งถัดมาคือเรื่องของช่วงล่าง การเข้าโค้ง การเขาเรียกเปลี่ยนเลน
อืม
รู้สึกว่าตัว premium วิววิวอ่ะ มันย้อยๆอ่ะ
อ่า
มันแบบแกว่งแกว่ง แต่ถามว่าถ้าเราไม่ได้เข้าแรงเราไม่ได้ซิ่งจ๋า มันเข้าได้มันเข้าได้ กดคันเร่งกันระวังนิดนึง ถ้าใครซื้อไป
อ่า
ลื่นๆ นี่คือเข้าโค้งแล้วกดกระทืบคันเร่งไปเนี่ยน่ากลัว สรุปว่าหนึ่งสิ่งที่ต่างคือเรื่องของอัตราเร่งที่มันต่างกันเห็นได้ชัด
อืม
สองคือเรื่องของช่วงล่างที่มันต่างกันเห็นได้ชัดรู้สึกว่าอันนี้ย้อยกว่า
แล้วก็เรื่องระบบ FSD ด้วยที่
ก็คือช่วงล่าง
น่าจะเข้ามาช่วยทำให้ช่วงล่างมันเกาะถนนได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่า premium พอมันไม่มี
อืม
FSD ก็อาจจะทำให้เฮ้ยเกาะได้ไม่ดีเท่า
อืม นั่นแหละ ส่วนข้างในคือ เหมือนกัน <laughs> ไม่มีอะไรแตกต่างเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเป๊ะ ไม่ต่างเลย
เตะเตะหมดทุกอย่าง หัวกงหัวเกียร์ทุกอย่างเหมือนกันหมด
ใช่
แต่จริงๆอ่ะเร่งไม่ขึ้น
เออโอ้ยรู้สึกเลยตอนที่กดอ่ะเอ้ยมันต่างจริงๆมันต่างจริง
โหมดสปอร์ตคือไม่อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยคือหัวไม่กระแทกเบาะถ้าเป็นโหมดสปอร์ตของตัว Performance เนี่ยแบบปื๊ดไปเลยอะ
ๆอาจจะต้องดูราคานะว่าเอ้ยราคาของตัวที่เป็นตัว premium เนี่ยจะเท่าไหร่
ใช่
เออแล้วก็ตัว performance เพราะว่า แรงม้ามันเบิ้ลไปเลยอ่ะเออแล้วก็
ถ้าเป็นกูนะ
อืม
ไม่ได้อยากได้รถ ขนาดนั้นอะกูซื้อ premium พอใจละ
อ่า ไม่ต้องถึงกับ performance หรอก
ใช่แต่คงไม่เอาตัวเริ่มต้น
Dynamic
Dynamic เพราะว่าออปชั่นล้อมันก็ไม่สวยต่างๆไม่ชอบแต่ต้องดูราคาก่อนคอมเมนต์มาดูกันว่าถ้าราคาเนี้ย
อืม
ของทั้ง3รุ่นน่ะ
อืม
น่าซื้อคันไหนแล้วจะซื้อไหม
ตอนที่ทุกคนดูเนี่ยราคาก็มาละ
ขอถามกลับมั่งตอนเนี้ย ระหว่างที่มึงดูเมื่อก่อนมึงเคยอยากได้ Tesla Model 3 ถูกปะ
อ่าอ่าอ่า
และตอนนี้มันเป็น byd Seal เนี่ยมา เปลี่ยนความคิดหรือยัง
ถ้าพูดถึงนะตอนเนี้ย ประทับใจกับ BYD Seal ด้วยสิ่งที่เขาให้มารู้สึกว่าเขาให้มาก็ดีเลยแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ feeling เรื่องการขับขี่อ่ะพอได้ขับลงถนนจริงๆอ่ะ
อืม
เอ้ยประทับใจ ถ้าราคาดีอ่ะโหรู้สึกว่ายังไงคนที่ซื้อโมเดล3ก็มีลังเลอันนี้ก็ยอมรับ ถ้าเป็นคุณผู้ชมครับจะเลือก byd Seal หรือว่า Tesla Model 3 Highland
หรือว่า BMW i4
ฉีกฉีกเลยนะราคา
เอ้ารถยุโรปอ่ะคู่แข่งเขา
นี่ อ๋ออ่ะคู่แข่งแต่ว่าถ้า ในราคาอันนี้อ่ะเขาก็ถูกสุดนะเออ segment เนี้ยเขาถูกสุดนะ
แต่ขับดีนะ
Performance ดีจริง เดี๋ยวเราพาไปดู Dynamic กันต่อครับว่า Dynamic เป็นยังไง
เดี๋ยวขอพูดเสริมเรื่องระยะเบรกนิดนึง คันนี้เนี่ยมีให้เลือกโหมดระยะเบรกอยู่ 2 อันคือสปอร์ตกับ Comfort ถ้าเป็นเบรก Comfort นะ รู้สึกว่าระยะมันจะแบบมันจะไกลอยู่อะเบรกไม่ค่อยหยุดอะ
อืมอืม
แต่พอเป็นสปอร์ตอะการตอบสนองของตัวแป้นเบรกอะมันไวขึ้นนะ แล้วก็เบรกได้ดีขึ้น แต่รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ดีขนาดนั้นอะ
อืมอืม
อันนี้ต้องบอกเลยนะเป็นทั้ง 2 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Performance หรือว่าจะเป็นตัวPremium หลังมองไม่เห็นเลย
กระจกมองท้ายอ่ะ
เออ
กระจกหลังก็แคบอยู่แล้วนะ
ใช่
อันนี้คือแบบว่าพอฝนตกลงมานี่คือแบบว่าไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอืม Ambient light ambient light
รถคันนี้นะไฟภายในเขาจะไม่ใช่ไฟแบบใช้สีขาวหรือว่าอะไรเขาจะใช้สีฟ้า ใช้แบบ
อืม
ocean blue น้ำทะเลท้องทะเลสีฟ้าเนี่ยสีฟ้า
อืม ใช่จะเป็นสีฟ้าหมดเลยเอาละครับตอนนี้ก็เราก็กลับมาถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วครับซึ่งตอนนี้ฝนตกหนักมาก
โคตรน่ากลัวเลยครับแบบ
ใช่
ลมแรงมากทุกคนคือที่ขับมาถึงคือรอกันอยู่ในเต็นท์ที่มันจอดรถอ่ะเพื่อที่จะไปขึ้นรถแต่ไปไม่ได้แน่นอนตอนนี้คือลมแรงมาก
อืม เนี่ยฝนก็สาดอยู่ข้างหลังอยู่อย่างนี้
ใช่
อ่ะโอเคตอนนี้ขากลับมาครับเราได้ขับตัว Dynamic กันซึ่ง
อืม
ผมขับมาได้ระยะหนึ่งเนี่ยผมก็เลยลองสอบขับกับไบค์ด้วยเพื่อให้รู้กับ feeling กับทั้งตัว
อืม
performance แล้วก็ตัว premium ว่ามันแตกต่างกันยังไงใช่คือของผมเนี่ยผมขับส่วนตัวก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม อืม
คือปกติอะผมว่าขับแบบมาด้า2เนาะเพราะฉะนั้นอะพอมาลองขับแบบเทียบกับคันนี้ยังไงแล้วนะแบบ รู้สึกว่ามันต่างกว่ามากๆอยู่แล้วคันนี้ทั้งช่วงล่างพวงมาลัยอัตราเร่งคันนี้ก็คือ
อืม อืม
มันโอเคอยู่แล้วแต่อันเนี้ยผมก็เลยว่าให้มุมมองของไบร์ทบ้างว่ามองว่ายังไง
อืมอืม อันนี้ในมุมมองส่วนตัวแล้วกันที่ขับมา3รุ่นโอเค performance มันดีสุดละมันแรงมันช่วงล่างมันในนี่มันต่างกันส่วนตัว
อ่า
Dynamic ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ต่างจากตัว Premium สักเท่าไหร่แต่มันก็จะมีเรื่องต่างเรื่องของน้ำหนักรถมันก็จะเบากว่าแล้วก็
อืม
ตัวยางขอบ18เนาะ
อ่า
มันก็จะมีความแบบย้วยๆกว่านิดนึง
มีความได้นุ่มมากกว่า
มันนุ่มกว่าขอบยางมันหนากว่ามันโดยรวมทั้งหมดเนี้ยตัว Dynamic
อือฮึ
ไม่แรงแต่คือถ้าเหยียบไปอ่ะมันแรงกว่ารถสันดาปอยู่แล้ว
ใช่ไอ้ไม่แรงก็คือ
ในหมู่ตระกูลมันอ่ะ
ใน 3 อันมันแรงน้อยสุดแต่ถามว่าถ้าตัวมันเดียวๆเนี่ยก็แรงอยู่นะ
ก็ในทั้ง3รุ่นพวงมาลัยตึงมาก
อืม
คือพวงมาลัย comfort อ่ะมันก็แข็งหมดเลยแล้วพอปรับพวงมาลัยสปอร์ตปั๊บแม่งโหย พวงมาลัยโคตรแข็ง
ก็คือมึงมองว่าตัว Dynamic เนี่ยพวงมาลัยตึงสุด
พวงมาลัย จะบอกว่าตึงไหมกูว่าเท่าๆกัน
อ๋ออืม
แต่ส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันเท่าๆกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้น
อืมอืมอืม
ส่วนเรื่องของเบรกพวงมาลัยอย่างเงี้ยกูว่าเท่าๆกันแต่แตกต่างเรื่องของแน่นอนอัตราเร่ง2เรื่องของการเก็บแรงกระแทกซับแรงกระแทก
อืมอืม
ที่มันแตกต่างกัน
อืมอืม
มองแค่เรื่องแค่นั้นพอส่วนเรื่องของ พวกออปชั่นอะไรเงี้ยโห แทบจะไม่ต่างกันเลยอะดูภายในเนี่ย เข้ามา3คัน3รุ่นไม่ต่างเลยแต่ภายนอกโอเคมันต่าง
อืม
แบตข้างหลังที่เขียนว่า 3.8 วินาทีกับตัว All Wheel Drive แล้วก็ตัวล้อแม็กที่แตกต่าง
อืม
แค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
จริงๆส่วนตัวถ้ามองนะถ้าจะซื้อรถ BYD Seal นะเลือกซื้อถ้าเป็นกูนะ
อืม
กูเลือกซื้อตัว Premium
อืม
อยากได้แรงขึ้นมาหน่อย
แรงแรงขึ้นมาหน่อย
ใช่เลย
ส่วนตัวกูก็ Dynamic พอละ
ก็ไม่ต้องเป็นต้องแรงใช้ daily use
สาย Eco ใช่ Daily Use ก็ถ้าเปิดมาราคาไม่แรงอันนี้ก็ถือว่า
daily use เปิดราคาแล้วเปิดราคาแล้ว
เปิดราคาแล้ว อันนี้ก็ดูกันเพราะตอนนี้ยังไม่ดู แต่ถ้าเปิดราคาดูแล้วลองคอมเมนต์ได้ครับว่า
เอาตัว
จะซื้อรุ่นไหน แล้วก็จะซื้อหรือเปล่า แพงไปเปล่า โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามพวกเรายังอาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ติชมกันได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันกับพวกเราคลิปหน้านะครับ
ใช่วันนี้ก็ลาไปก่อนบาย
บ๊ายบายครับ